โอ้หน้าโหลดช่างน่ารักจริงๆ สวัสดีค่ะ เรา chiaki วันนี้จะมาเล่นเกม Noctambulant เป็นเรื่องราวของเด็กสาวตัวน้อยที่ย้ายมาอาศัยอยู่กับคุณยาย หลังจากที่พ่อกับแม่ของเธอประสบอุบัติเหตุ แล้วตั้งแต่วันนั้น เธอก็ได้พบกับเรื่องราวสยองขวัญมากมาย เอาล่ะ เรามาลองดูกันดีกว่า ว่าหนูน้อยคนนั้นต้องเจอกับเรื่องอะไรบ้าง หืม เอ๊ะ นั่นคุณยายเหรอคะ แกลเลอรี่มีด้วยเหรอ โอ้ มี ending เหรอ มีกี่ ending อืม สาม ending เหรอ โอ้ ภาพ artwork ก็เยอะน่าดูเลยนะ น่าจะต้องเก็บ ทีหลัง เอาล่ะ เริ่มกันเลย หน้าน้องกลมๆ กลมๆ ชื่อของฉันคือ เรนี่ กับป๊าป๊าแล้วก็หม่าม้า ฉันรักของเล่น ทุกอย่างเลย ในวันเกิดของฉัน หม่ามีได้ทำตุ๊กตาเอาไว้ให้สำหรับฉัน ฉันกอดมันนอนทุกคืนเลย ฉันรักตุ๊กตาตัวนี้มาก และฉันรักพ่อจ๋ากับแม่จ๋ามากเลย แต่ว่ามีบางอย่างเกิดขึ้น บางอย่างที่มันเลวร้ายมากๆ มากๆ ในวันต่อมา พวกเขาก็ได้จัดสิ่งที่เรียกว่างานศพ คนที่อยู่ในงานศพนั้น มีเพียงแค่ผู้หญิงแก่ๆคนหนึ่ง เขาบอกกับฉันว่าเป็นคุณยายของฉัน และพ่อจ๋ากับแม่จ๋าได้จากไปแล้ว คุณยายบอกว่าให้ฉันย้ายไปอยู่กับคุณยาย แล้วพวกเราก็นั่งรถไปที่บ้านของคุณยาย หลังจากงานศพ ฉันมีเพียงตุ๊กตาตัวเดียวเท่านั้นที่ติดตัวมากับฉัน ฉันสูญเสียทุกอย่างไปหมดแล้ว พ่อจ๋ากับแม่จ๋าจากไปแล้ว บ้านของคุณยายน่ะใหญ่มากเลย ฉันได้เสื้อผ้าใหม่ๆ ของเล่นมากมาย และตุ๊กตาในห้องตุ๊กตาของฉัน ทุกอย่างที่ฉันไม่เคยมีมาก่อน และมันก็ผ่านมาแล้วหกเดือนนับจากนั้น รู้สึกดูเหงาๆนะ ไม่ต้องเป็นห่วงไปนะ นางฟ้าตัวน้อย อีกไม่นานฉันจะหาปีกใหม่ให้กับเธอ และเธอก็จะบินได้อีกครั้ง รีเน่ <coughs> หนึ่งทุ่มแล้ว ได้เวลานอนแล้วหลาน <coughs> เก็บของเล่นแล้วก็ไปนอนซะนะ ค่ะ คุณยาย ทุกวันคุณยายจะบอกให้ฉันรีบเข้านอน แล้วก็ล็อกประตู ฉันไม่เข้าใจเลย อ่า กดซ้ายขวาหรือกด เอ ดี กดขึ้น หรือกด ดับเบิลยู เพื่อเข้าประตู โอเค ไปเอาคีย์บอร์ดบลูทูธก่อนดีกว่าจะได้ไม่มีเสียงแต๊กแต๊ก โอเค เรียบร้อย แล้วไม่เอาตุ๊กตาตัวโปรดไปเหรอ เอาไว้ในห้องของเล่นเหรอ ทำไมประตูมันเป็นลายแบบนี้นะ หรือว่าปกติดี คงคิดมากอะว่ามันจะเป็นพัซเซิล ลูกจะเป็นที่รักเสมอนะ ฝันนั่นอีกแล้ว นอนไม่หลับอ่ะ จะว่าไปแล้วยังไม่ได้ยินเสียงล็อกเลย วันนี้คุณยายไม่ล็อกประตูเหรอ วันนี้คุณยายก็ไอเยอะด้วย คุณยายไม่รู้สึกไม่ค่อยสบายหรือเปล่านะ จะลุกขึ้นไปดูคุณยายหรือเปล่าเนี่ย ห้องนอนของรีเน่ ไปเช็คประตูหน่อยดีกว่าว่าล็อกหรือยัง บางทีจะได้กลับไปที่ห้องตุ๊กตาแล้วก็ไปเล่น กด Space Bar ใต้สิ่งของเพื่อซ่อน น้องจ๋า ต้องกดค้างด้วยนะ แล้วก็กด Space Bar แบบไม่ต้องค้างก็คือ Interact กับสิ่งของ กด M เพื่อดูแผนที่ กด อี เอส ซี เพื่อเปิด Option ไหนดูสิ Setting ความสว่าง ไหนดูสิ อ๋อ ใช่มันต้อง apply ก่อนสินะ ไหนดูดิ ก็ไม่ได้ต่างจากเดิมเท่าไหร่เลย และถ้ามืดล่ะ ต่างไหมก็ไม่นะ ไม่ค่อยต่าง เอาห้าสิบนั่นแหละ โอเค ไหนดูสิ ซ่อน อึ๊บ ดินสอสีของรีเน่ แม่ของเธอเคยใช้วาดรูปเอาไว้ด้านหลังของบ้าน รีเน่เคยบอกกับแม่ว่า ถ้าเกิดว่าจะวาดรูปแล้วก็ต้องวาดด้วยกันนะ มันเป็นหนึ่งในกิจกรรมโปรดที่เธอชอบทำนอกบ้าน นอกจากเล่นกับตุ๊กตา แม่จ๋าเคยวาดรูปกับฉัน เอาไปด้วยเหรอ อ๋อ ไม่ใช่ และนั่นคืออะไรอ่ะ อืม ไม่รู้เหมือนกันนะว่าคืออะไร แต่ว่ากดครั้งเดียวแล้วมันก็วึงวึง ตอนแรกเราว่าจะลองซ่อนดู แต่ว่ามันก็ซ่อนไม่ได้ ยังไม่ได้นะ โถงทางเดินแล้วห้องของเล่นอยู่ทางไหน ทางไหนละเนี่ย เหมือนกันไปหมดเลย อุ๊ย คุณยาย ทำอะไรตอนดึกๆแบบนี้นะ ถามตัวเองเถอะน้องเอ๋ย อ๋อใช่ต้องกดขึ้นนี่นา ลืมไป ห้องนอนของใครบางคนเหรอ เอ๊ะ ขวดสีม่วง ดูแล้วก็เป็นขวดไวน์ชัดๆ เป็นจุดที่ซ่อนได้หรือเปล่านะ เหมือนแบบเป็นพวกเครื่องรางอะไรอย่างเงี้ย อืม ห้องแห่งกระจก อุจจะลางสังหรณ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลย ขวดอะไรล่ะเนี่ย ขวดสีเขียว แล้วทำไมต้องมีกระจกเพียบอย่างนี้ด้วยอ่ะ และอะไรถือกระจกอยู่น่ะ ไกลใช่เล่นนะเนี่ย วิ่งไม่ได้เหรอนายจ๊ะ คุณยายเขาหลับอยู่ที่ห้องใต้หลังคา ฉันไม่ควรไปรบกวนนะ เหรอ ห้องใต้หลังคา จะจำไว้ เอ แล้วห้องจอเราอยู่ไหน น่าจะห้องนี้ใช่ไหมห้องของรีเน่ โอเค ต้องจำไว้ก่อนเผื่อว่าจะหลบหนีเข้าห้องตัวเอง แล้วเดี๋ยวจำไม่ได้ ประตูยิ่งเหมือนกันหมด นั่นไงห้องละ ไม่ใช่ห้องตุ๊กตา อะไรอยู่บนพื้นน่ะ คุณยายทำตกไว้เหรอ อะไรอ่ะ กระดาษโน้ตขาดๆของคุณยาย สิ่งที่ต้องเอาไปถวายตุ๊กตา สองหยดสีเขียว สองหยดสีแดง หนึ่งหยดสีม่วง หนึ่งหยดสีเหลือง แล้วก็วางถวายเอาไว้บนชั้นขนาดใหญ่ที่ห้องนั่งเล่น แล้วก็เคาะ ฉันสงสัยว่าเสียงที่มาจากห้องตุ๊กตาคืออะไรกันนะ ฉันน่าจะลองไปดูก่อน จ้ะ อุ๊ ตุ๊กตาของใครคะ มันไม่ปลอดภัยแล้วตอนนี้ เบกกี้ ไปแล้วจ้า นั่นวิ่งแล้วเหรอจ้าน้อง น้อง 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 โอ้โห เบกกี้เธอหลอนมากเลย นั่นคือเบกกี้เหรอ นั่นเพื่อนเธอเหรอ โอ้ ไปสักทีเถอะเบกกี้ ไปแล้วเนาะ ปิดประตูแล้ว เบกกี้ปิดประตูแล้ว เบกกี้ ไปแล้วใช่ไหม ไปแล้ว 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 อึ๊บ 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 เบกกี้อย่าหันมานะ A E I O U หยุด ห้ามชุนะ แมทชา เป็นของเล่นไม้ที่ทำเป็นนกน่ารัก ดูเหมือนว่าจะมีรอยถูกขีดอยู่บนแก้มของมัน แต่ว่าคำถามก็คือ รอยนี้ได้มายังไง หรือว่ามีใครทำเอาไว้ ตุ๊กตาแองเจิล ตุ๊กตาตัวนี้เป็นของขวัญจากแม่ของรีเน่ ปีกของมันทั้งคู่ได้ร่วงหล่นหายไป ก่อนหน้านี้ตอนที่พ่อกับแม่ของเธอยังมีชีวิตอยู่ ไม่เอาไปเหรอ อ๋อ ตรงนี้ก็มีนี่ ตุ๊กตารีเน่ เป็นตุ๊กตาที่ทำให้ดูเหมือนกับรีเน่ ตรงนี้ก็มีที่ซ่อนเนาะ โอเค นึกว่าจะไม่มีเลย แต่ว่ายังดันอยู่มุมได้ไงเนี่ย มัมมี่เคยอ่านพวกนี้ให้ฟังก่อนนอน เออ เลือกหนังสือที่จะอ่าน หนังสือสีแห่งจิตวิญญาณ หรือหนังสือ The Book of Three หนังสือทั้งสาม สีแล้วกัน กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ได้มีผู้วิเศษอาศัยอยู่ เขาคอยฝึกซ้อมการใช้เวทมนต์ต่างๆมากมาย และผู้คนในหมู่บ้านต่างหลบเลี่ยงที่จะเจอกับเขา เขาโดดเดี่ยวและโศกเศร้า เขาจึงโดดเดี่ยวและโศกเศร้า และเขาได้ย้ายไปอาศัยอยู่เพียงคนเดียวที่ข้างหุบเขา อืม ยังมีให้อ่านอีกสินะ แค่นั้นเองเหรอหนังสือ เด็กสาวผู้ขี้สงสัยทั้งสาม ลาล่า ลูลู ลีลี่ ได้ตัดสินใจออกจากบ้านไป แล้วก็ขึ้นไปบนภูเขาปริศนาสีชมพู ระหว่างทางขึ้นไปบนภูเขานั้นสนุกมาก ทั้งสามคนนั้นเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน พวกเธอคุยเล่นกันไป คุยเล่นกันมาในระหว่างทางเดิน ก่อนที่พระอาทิตย์จะตกดิน หมอกได้จับตัวหนาปกคลุมไปทั่วทางเดิน ทั้งต้นไม้ในป่า และพวกเขาก็มองอะไรไม่ค่อยเห็นเลย มีแค่นี้เหรอ แล้วไงต่อ กลับบ้านเหรอ ง่วงแล้วสินะ ง่วงแล้วก็ต้องนอน มันเป็นธรรมชาติ เอ มาสิ มัน มันไม่มีแอบส่องบ้างเหรอ โอ้ย ไปแล้ว กลับเข้าห้อง กลับเข้าห้อง นอนได้แล้วล่ะนะ ลีเน่ เอาละ ไม่นอนเหรอจ๊ะ ไงต่อล่ะ จะว่าไปก็มีทางทางซ้ายอีกที่ยังไม่ได้เข้าเนาะ ห้องอาหารเหรอ อืม ต้องไปทางไหนก่อนล่ะเนี่ย ตุ๊กตาข้างบนนี่ก็ไม่น่าอภิรมย์เลย เห็นแล้วน่ากลัว อุ๊ย แก้ว มีเสียงมาจากทางด้านซ้าย ไปแล้ว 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 เอ๊ะ อุ๊ย จะบ้าเหรอ แค่ลองกดดูแค่นั้นเอง นี่แหละเหรอขวดสีแดง อืม เราต้องหาของตามในโน้ตหรือเปล่านะ เอ๊ะ ละอองพวกนี้คืออะไรกันแน่นะ อุ๊ย ฮึบ อ่า สองหยดสีแดง อุ๊บ รีบไปหน่อย ชึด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  ในนี้มีอะไรให้ทำบ้างเนี่ย เฮ้ย ไปยังนะเบกกี้ ไปแล้วมั้ง ไปแล้ว ไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแถวทางนี้มันตัน ใช่ปะ ตันหรือเปล่าเนี่ย มันต้องมีเครื่องรางสิสักอัน ขอสักอัน ขอสักอัน สีฟ้า ไม่ได้ต้องการตอนนี้เลย แต่ตอนนี้ไม่วิ่งแล้วมันน่าจะอยู่ห่างจากเราแล้ว น่าจะไม่รู้แล้วว่าเราอยู่ไหน เราหยิบแก้วใหม่ได้เรื่อยๆนะคิดว่า วะ ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวหยิบแก้วก่อน ใช่ใช่วิ่งแล้วก็หยิบแก้ว วิ่งแล้วก็หยิบแก้ว ไปแล้วค่ะ ฮะ ไปแล้ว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  ไม่ได้กินหรอก ฮึบ เฮ้ย เขายังชั่วหน่อยที่ไม่ปาแก้วลงพื้น เอาละ สองหยดสีเขียว สีเขียว สีเขียวอยู่ตรงไหนนะ ฮึบ โอ้โห ใครจะไปนึก ไปสักทีสิ เฮ้ย คุณยายเขาเลี้ยงตัวอะไรไว้ อืม ดูผิดนึกว่าประตูเปิดอยู่ เอ้ย ไปได้ยังนะ เอาละได้แล้ว ขวดสีเขียวอยู่ทางไหนกันแน่นะ ลืมละ เหมือน ก่อนหน้านี้ ไม่ตรงนี้สีม่วง เอ๊ะ ก่อนหน้านี้มันมีขวดอยู่ตรงกลาง ห้องหรือเปล่านะ อันนี้ไง อ่า ได้แล้ว เอาอีกสอง อีกหยดหนึ่ง เพราะว่าสองหยด ไปได้ไหมเนี่ย ปะ ไปได้ยัง วะ อืม ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง มันเข้าห้องไหนเนี่ย ออกไปชะโงกหน้าแป๊บ ทางนั้น ทางนั้นครับ วะ มันมาแล้วมาแล้ว อึ๊บ คุณยายไม่น่าเลี้ยงกุมารทองเอาไว้เลย ไปหรือยังนะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ไปละ ค่อยๆเส้นสินะ ปกติแล้วคุณยายเขาต้องมาเส้นประจำหรือเปล่านะ แต่ว่าเหมือนคุณยายไม่สบาย เลยทำไม่ได้ วะ นี่คือการเส้นแล้วเหรอ อืม ห้องน้ำ มีตุ๊กตาอยู่ อะไรอ่ะ อ๋อ หนึ่งหยดสีเหลือง ห้องทางนี้มีไหมนะ มี เอ๊ะ หรือว่ามันต้องใส่ไปพร้อมกันหมดเลย อันนี้สีฟ้า ไม่ต้องใช้ ค่อยไป แล้วก็สองหยดสีเขียว หนึ่ง สอง จากนั้นก็ไปไว้ที่ชั้นขนาดใหญ่ ในห้องนั่งเล่นแล้วก็เคาะ ห้องนั่งเล่นใช่ไหม ไม่ใช่ห้องอาหารเนาะ ก็ลองดู อืม ไม่ใช่ชั้นตรงนี้ ก็มีแต่ที่เดียว อ่ะ เอ้า ก็ไม่ได้ หรือว่าที่มันไม่ได้เพราะว่าของที่อยู่ในขวดมันไม่ได้เป็นสีเดียวกันกับที่เห็น ต้องใช่แน่เลยเพราะว่าตอนหยิบขวดสีเขียวมันก็สีออกมาเป็นสีเหลือง พอหยิบสีแดงมันก็ออกมาเป็นสีฟ้า พอหยิบสีม่วงมันก็ออกมาเป็นสีเขียว ลองดูก่อนแล้วกัน ถ้ารอบนี้ไม่ได้อีกต้องใช่แน่เลย โอ้ มีหัวใจด้วยแล้วเนี่ย กำลังสงสัยอยู่เลยว่าถ้าเกิดว่าโดนแล้วมันจะเป็นอะไร ถ้าเกิดว่าความคิดของเราถูกต้องแล้วก็ ลองลองดูสักก่อน แล้วถ้าสีขวดสีฟ้ามันจะได้เป็นน้ำสีอะไร สีม่วง หนึ่งหยดละ
A few moments later.
เอาละ น่าจะเรียบร้อย อ่า ใช่จริงๆ แล้วไงต่อ พลิกจริงๆด้วย แต่มันต้องเป็นยังไงกันแน่นะ
Later.
เอ๊ะ จะว่าไปนิทาน มีหน้าต่อนี้นะ ขณะที่พวกเขาไม่สามารถมองเห็นอะไรได้เลย เด็กสาวทั้งสามยิ่งกลัวมากขึ้นและมากขึ้น จับมือเอาไว้นะ ลูลู คนที่อยู่ตรงกลาง ได้พูดขึ้น เธอเอื้อมมือซ้ายออกไป ลูลูดึงลิลลี่เข้ามาใกล้เธอ ทำให้รู้สึกอุ่นใจขึ้น และลูลูก็เอื้อมมือขวาไปคว้าลาล่าเอาไว้ แต่ว่าเธอไม่เจอมือของลาล่า ไม่ว่าจะพยายามไขว่คว้าไว้ในหมอกนั้นมากเท่าไหร่ ลูลูมองไปทางขวาของเธอ และไหล่ของเธอก็ต้องลู่ลง หญิงสาวที่มีใบหน้าซีดกับผมยาวๆ ดวงตาสีดำที่เบิกกว้างผิดปกติกำลังยิ้มและจ้องมองมาทางเธอ แปลว่าอันนี้ต้องมองมาทางลูลู ในอีกด้านหนึ่งลิลี่มองตรงไปข้างหน้า ภาพตรงหน้าของเธอช่างน่าสยดสยอง นั่นคือเพื่อนของเธอ ลาล่า ที่ถูกแขวนมาจากต้นไม้ เข้าร่วมกับคนอื่นๆ ช่างน่าเศร้าที่เด็กสาวทั้งสามตัดสินใจออกมาจากบ้าน เพื่อที่จะสำรวจภูเขาปริศนา และนั่นคือการลงโทษ แต่ว่าอันนี้ก็ต้องมีหน้าอื่น จริงด้วย <laughs> อืม เขาเขียนบอกเอาไว้เลยแฮะ น่าจะเห็นลูกศรกันก่อนเนาะ คนนี้หันไปทางนี้ แล้วก็อย่างนี้ น่าจะใช่ ไปที่ชั้นดูอีกทีแล้วกัน อ่ะ เนี่ยเหรอ ที่ให้มาเคาะที่ชั้น ฮะ ทำไมถึงมีทางลับในบ้านด้วยล่ะ อะไรคะเนี้ย อู้